สวัสดีครับไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเราจะพา เพื่อนๆไปดู ลูกห่านโทเลาอายุได้1เดือนนะครับว่า เขามี การเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อเรา เลี้ยงเขาครบ1เดือนนะครับแล้วเขาแข็งแรงดีหรือเปล่าน่ารักเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปดูกันเลยนะครับ มาแล้วครับลูกห่านโทเลาอายุ1เดือนนะครับ ตัวโตมากเลยนะครับก็ ห่านโทเลานะครับ3ตัวนี้เราเลี้ยงมาก็โตไวมากๆเลยนะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆเราก็เอาหญ้ามาให้เขา ได้กินนะครับเป็น อาหารเสริมให้เขาแล้วก็ อาหารหลักเราจะใช้เป็นข้าวเปลือกแล้วก็ อาหารไก่น้อยนะครับ ก็วันละประมาณ1ลิตรนะครับ ประมาณ1ลิตร3ตัวประมาณนี้ครับ แล้วก็เสริมด้วย หญ้านะครับใบหญ้าอ่อนๆนะครับให้เขาได้กิน ซึ่งเขาชอบมากนะครับ หญ้าพวกนี้เขาจะชอบมากเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าเราเอาอาหารพวกข้าวเปลือกพวก ที่เราให้เขากินเป็นประจำนะครับ มาให้พร้อมกับหญ้าพวกนี้นะครับเขาจะเลือกกินหญ้าพวกนี้ก่อนนะครับ เพราะเขาจะ เหมือนเป็นอาหารที่เขา ชอบมากกว่านะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับว่า เขามีขนาดเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับ ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ใหญ่กว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ห่านก็เป็นสัตว์ที่โตไวนะครับ ถ้าเทียบกับไก่นี่ก็คนละเรื่องนะครับ น่าจะ อาจจะอัตราการเจริญเติบโตน่าจะ ต่างจากไก่ 5-6 เท่าได้นะครับ ตอนนี้เราก็มีลูกห่านอยู่3ตัวนะครับ ลักษณะเป็นหัวจุกอยู่2ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ ไปเซิร์ชดูใน อินเทอร์เน็ตคร่าวๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมห่านโทเลาถึงหัวจุกนะครับ ก็ได้ทราบมาว่า น่าจะมีสายพันธุ์ของอเมริกานะครับซึ่งสายพันธุ์ของอเมริกานำห่านโทเลามาผสมกับห่าน ที่เป็นลักษณะของ หัวจุกนะครับทางอเมริกาเขาจะเรียกว่า คราวนะครับก็คือ เป็นห่านที่มีมงกุฎบนหัวนะครับ ก็สายพันธุ์ชนิดนี้ ก็จะมีแฝงไว้ในห่านโทเลาที่อยู่ตามบ้านเรานะครับ อาจจะมีเชื้อสายอยู่แล้วก็ ลักษณะ สายพันธุ์ โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ ก็ลักษณะก็สวยดีนะครับ เป็นเอกลักษณ์ ขนาดก็ ใหญ่อยู่นะครับห่านโทเลา สวยเป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับห่านโทเลาที่เป็นหัวจุกนะครับ คิดว่าอนาคตเราจะสามารถเพาะพันธุ์ห่านโทเลาที่มีลักษณะหัวจุก ให้เพื่อนๆนำไปเลี้ยงได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจครับห่านโทเลาก็ แนะนำเลยนะครับ เป็นห่านที่เหมาะ ที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านได้เลยนะครับ เพราะว่า เขาไม่เสียงดังนะครับ ไม่เหมือนห่านจีน อันนั้นก็จะ ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการห่าน อยากเลี้ยงห่านไว้ในบ้าน แต่ เกรงใจเพื่อนบ้านนะครับ ห่านจีนนี่ถ้าเราเลี้ยงไว้ในบ้านก็จะเสียงดัง อาจจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ ห่านโทเลาก็คือ คำตอบนะครับสำหรับเพื่อนๆ แต่ว่า ราคาก็จะต่างกับห่านจีนค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ ก็เป็นการลงทุนนะครับ ซื้อครั้งเดียวก็ เราสามารถนำไปเพาะพันธุ์ได้แล้วก็ขายได้นะครับ ในราคาที่ดีกว่าห่านจีน เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับ ก็คาดว่าอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาแข็งแรงแค่ไหนนะครับ เราจะปล่อยเขาออกข้างนอกนะครับ ให้เขาได้ตัวโตกว่านี้หน่อยนะครับ เขาจะ ไม่มุดออกนอกรั้วได้นะครับ ก็กินเก่งมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เอาหญ้ามาให้เขากินก็ กินได้นะครับ เพื่อนๆเลี้ยงไว้ในบ้านก็เป็นเครื่องตัดหญ้าไปในตัวเลยนะครับ ห่านโทเลาก็ที่ทางฝรั่งเศสนะครับเขาจะเลี้ยงไว้เพื่อ เอาไว้ทำเป็นฟัวกรานะครับก็คือพวกตับห่านนะครับเพราะว่าเขาสามารถสะสมไขมันในตับได้ดีนะครับ แต่ทางบ้านเราเอามาเลี้ยงเป็นห่านสวยงามนะครับสำหรับห่านโทเลาก็ ดีนะครับเลี้ยงเขาไว้เป็นเพื่อนนะครับเขาแสนรู้แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ เราไม่ต้องทำร้ายเขาได้ด้วยนะครับก็ มันเป็นห่านที่มีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับซึ่งความสวยของเขาอยู่ที่คอนะครับ คอเขาจะเป็นพวง สวยนะครับเมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มวัย ก็อนาคตเราจะถ่ายให้ดูนะครับ3ตัวนี้ว่าเจริญเติบโตเต็มวัยแล้วเขาจะสวยแค่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องไก่เบตงหลงทุ่งครับเดี๋ยวเราจะอัปเดต ให้เพื่อนที่ชอบดูห่านตัวน้อยๆแล้วก็ห่านสวยงาม นะครับ เราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันตลอดเลยนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ